สวัสดีครับ ผม pop นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Exhibit of Sorrows หรืองานแสดงแห่งความโศกเศร้านะครับ เป็นเกมสั้นแบบ Interactive เจอใน itch dot io นะครับ โดยมีเนื้อหาสั้นๆก็คือเราเข้ามาในโรงละครประหลาดแห่งนี้ แค่นี้แหละครับ ก็มาดูกันครับว่าโรงละครแห่งนี้มีอะไรซ่อนอยู่ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย Welcome to Exhibit of Smiles ยินดีต้อนรับสู่งานแสดงแห่งรอยยิ้ม หืม มิสเตอร์ฟอตตี้ คุณ คุณลอยได้เหรอ หรือว่าเราต้องปั๊ม โอ้ ปุ๊บ ได้กุญแจมานะครับ อืม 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 นี่เขาบอกว่า มิสเตอร์วอสซี่ คุณอาบน้ำ โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็นปุ่มคันโยกให้น้ำออก อืม เอ๊ะ ฮะ ฮะ ได้แล้วเหรอ <laughs> ได้กุญแจอีกดอกนะครับ นึกว่าต้องแก้อะไรอีก หืม What What ยังไม่ กดจมูกก็ได้กุญแจนะครับ อืม โอเคครับ เฮ้ย มันยิ้มได้ ยิ้มเหรอ ครับ อันนี้คือ มิสเตอร์แฮนดี้ คุณมือ คุณมือ เอ่อ ให้กดที่มือนะครับ ฮะ อ่า ได้กุญแจ ยังไม่รู้นะครับว่าเอากุญแจไปทำอะไร หืม เดรส ยืดเหรอ อ่า นี่ให้ยืด หรือให้ทำอะไร อ่า อืม อ๋อ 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 อย่าขาดนะ อย่าขาดนะ อ่า โอเคครับ ได้แล้ว อืม มา อืม รอยยิ้มนั้นช่างน่ารักเหลือเกิน อืม อันนี้น่าจะให้หมุนไขลานครับ Jack in the box แจ็คอยู่ในกล่องครับ อืม โอ๊ย เมื่อกี้มีสัญญาณทีวีนะครับ เลยตกใจ อืม ได้กุญแจมานะครับ อืม ตัวตลกนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ ได้กุญ อ่ะ กุญแจหายไปแล้ว อะ อืม ตกใจจริงนะเนี่ย มีให้ไปทางซ้ายทางขวานะครับ ไปทางซ้ายก่อน เออ เออ ก็น่าจะย้อน เอ๊ะ ปิดได้นะครับ ไหนลองปิดก่อน เอ๊ะ Room clean up อืม กดไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ ให้ย้อน โอ้ มีลูกตานะครับ ถ้าเกิดเราเอามือกลับไป อ๋อ เหมือนรีเซ็ตห้องนะครับ อืม อันนี้น่าจะให้กดนิ้วกลับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ อันนี้น้ำออก น่าจะต้องปิดน้ำใหม่ครับ แล้วอันนี้กดที่ตัวมัน อ่า ให้ลมออกนะครับ แล้ว แล้วมี ตอนนี้สามารถไปทางซ้ายได้นะครับ instruction อ๋อ ยังไม่ได้อ่านเลย โอเค หืม emergency power ให้ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ ตรงนี้มีกล่องดนตรีและมีประตู ทางออก เราควรเปิดอันไหนก่อนนะ เออ ลองไขลานก่อนครับ ใส่ไหม หืม กล่องดนตรีแตก โอ้ ไม่นะ มันคือกล่อง ถ้าเราเปิดสวิตช์ไฟ โอเคครับ แล้วถ้าเรากดออกเลยล่ะ จะเป็นอะไร อืม เนอะ ห้ามผ่านนะครับ อืม ห้องล็อก ฉันคิดว่าน่าจะมีทางออกอีกทางหนึ่งนะฮะ ถ้าเรากดผิด ตอนนี้พลังงานเปิดอยู่ คิดว่าหยุดได้อีกไม่นาน อืม งั้นถ้าเราต้องไป โอ้ ตรง Welcome มีรอย รอยรูดนะครับ แล้วก็รูปภาพก็หายไป Instruction ก็เปลี่ยนไป What? What? อะไร อืม อืม ไฟเริ่มกระพริบนิด อ่า เขาให้เราเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งครับ เอ้ย รอบนี้จะเอาให้แตกเลยเหรอ โอ้ โอ้ อืม ไม่กล้ากดต่อเลย อ้า แตกเลยครับ ได้กุญแจสีแดงมานะครับ Industrial L มีเป็ดด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดน้ำใหม่ มันจะเป็นน้ำหรือเปล่า โอ้โอ้เปิดต่อได้เหรอครับ อืม อืม อืมอืมโอ้ ไม่รู้ ท่อแตกเลยอะ ได้กุญแจสีแดงมาอีกแล้ว ตอนนี้ มิสเตอร์แฮนดี้แค่กางนิ้วคงไม่มีอะไรนะ เออเดี๋ยว เออแต่ว่ามันไม่ให้เราไปต่อฮะ อย่าบอกนะ อ๊ะ หักนิ้วไปกลับไปข้างหลังนะครับ อ้อ อ้อ อืมโอ้ เขาพยายามหลบนิ้วไม่ให้เรากดนะครับ อาหักอีกเหรอ ไม่หักอีกเหรอ อ๋อ อ๋อ หักนิ้วขาดเลยครับ ไม่นะ โอ๊ยไม่อยากดึงเลยอะ อืมอันนี้แค่ปิดไฟแค่กดปุ่มเนาะ อา อืม ไม่อยากเลยอะอืม เออ อืม อืมอา จะขาดไหมอะอ๊ะ อ๋อ ท้องแขนขาดไปแล้วนะครับอืม อืมเกม อืม อ้าว ปกติตรงนี้น่าจะเป็นกล่องดนตรีใช่ไหม Jack in the Box แต่ตอนนี้หายไปนะครับ อืม ห้องต่อไปจะเป็นอะไร เหมือนต้นไม้จะเหี่ยวลงนะครับ ใช่ต้นไม้เหี่ยวเฉาลง แล้วก็ฉากเริ่มมืดขึ้นนะครับ อืมแล้วก็ต้นไม้ตายแล้ว นี่ Jack in the Box อยู่นี่ครับผม Turn the handle หมุน คันโยกนะครับ หืม รูปมือรูปมือของเราก็ ขัดขาดขาดนะครับ อืม เปลี่ยนไปเหมือนกัน ถ้าเราย้อนกลับไม่ได้ ต้องหมุนอย่างเดียว เราจะได้เจออะไร ลองดูครับ เอ๊ะ นึกว่าจะมีอะไร ยังหมุนต่อได้นะ <laughs> ให้หมุนนะหมุนกลับได้ไหม <laughs> ขอหมุน ไม่มีเหตุผลที่จะย้อนกลับนะครับ ให้ให้กูหมุนต่อเหรอ มีแขนเพิ่มมาอีก เป็นสองข้างนะครับ <laughs> มันหมุนให้เองนะครับ นี่แน่ อืม ยอมให้กุญแจสีเหลืองสักที อืม ทางออกหรือเปล่า เป็นเส้นๆนะครับ เป็นกำแพงแล้วก็ มีตัวตลกอยู่หลังประตู
สร้างโดย Maxim Sai ภาพวาดโดย Teresa เกา ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ โดยเขาบอกว่าใช้โปรแกรม Phaser สาม ในการพัฒนา คิดว่าน่าจะเป็นโปรแกรมสร้างเกมในรูปแบบ เอช ที เอ็ม แอล ห้า นะครับ หรือเป็นการสร้างเกมสำหรับเล่นบนเว็บไซต์นะครับ และเขาบอกว่ายังใช้เวลาพัฒนาเพียง สี่ เดือนเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ได้อารมณ์สะเทือนระดับหนึ่งเลยทีเดียว ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดตามหรือโหลดมาเล่นได้ที่ itch dot io นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเกม Exhibit of Sorrows งานแสดงแห่งความโศกเศร้า ถึงแม้ต้นเกมจะบอกว่างานแสดงแห่งรอยยิ้ม แต่เมื่อเล่นไปเรื่อยๆ มันเริ่ม dark มันเริ่มน่ากลัวมากยิ่งขึ้น เราที่เล่นเหมือนเป็นผู้ช่วยที่ให้ตัวตลกแต่ละคนแสดงความสามารถออกมา แต่เราก็บังคับให้เขาทำเกินความสามารถ จนเกิดเป็นโศกนาฏกรรมขึ้นมาแทน ส่วน Jack in the Box และตัวตลกอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นปีศาจหรืออาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่าง ถ้าใครรู้สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ และถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกัน สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่รับชม และขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ